สวัสดีครับผมปินะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม World of Tank นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้สัมผัสเกมนี้ครับพอดี ที่เล่นเกมนี้คือ มีพี่ๆรู้จักนะเขาเล่นกันนะครับ เห็น เล่นกันเยอะ ผมก็ต้องเล่นกันเล่นบ้างแหละ มาจะได้รู้มั้งเป็นไง ก่อนอื่นยังไงวะ เริ่ม อ๋อมีฝึกหัดฝึกซ้อม ไป ลองลุยกันไป เป็นไงวะ ข้ามได้ไหมเนี่ยโหโอเคก็ จบไอ้โหมดฝึกซ้อมไปแล้วนะครับ ก็ มาคราวนี้ได้ลองเล่นจริงนะที แต่ก่อนอื่นมาดูหน่อยมันมีเชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ย ไหนดูซิ อันนี้ดูถ้าจะเป็นรถถังอเมริกานะครับ ต้องบอกก่อนนะโดยส่วนตัวผมไม่รู้เรื่องเชี่ยอะไรของรถถัง สมัยสงครามโลกเลยนะครับเนี่ย วันนี้ไม่ใช่แฟนบอยรถถังหรือคนสนใจเท่าไหร่อ่ะรู้แค่ไม่กี่คันพวก เชอร์แมนอะไรพวกนี้ไม่รู้ใช่รถถังสงครามโลกแล้วพวกไทเกอร์คิงไทเกอร์อะไรพวกนี้ แล้วที่เหลือก็โอ้โหลืมๆไปหมดแล้วไอ้รถถังดังๆสมัยนั้น ไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรเท่าไหร่ไปดูสิรถถังเยอรมัน อันนี้ฝรั่งเศสนะของพวกโซเวียตทำไมมันมีแต่คันเล็กๆวะ อังกฤษอู้ มันใหญ่สุดแจมโอ้โห ดูท่าอันนี้คือมันน่าจะใหญ่สุดแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็น อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะ อู้เพิ่มซับแรง โอ้โห500,000ชิบหาย แล้วผมมีตังค์เท่าไหร่ ดูเงินตรงไหนนะอ๋อนี่ไง โอ้6,000เหรียญเงิน สู่เหรียญทองหน่อยต้องเติมตังค์เนี่ย นี่อะไรวะอ๋อนี่มันจะเป็นกระสุนหรือเปล่า โอ้อ๋อเห็นว่าเลือกได้ อ๋อได้ ลองอย่างนี้นี่เอง อ๋อเลือกได้เอากดไปหมดเลยกัน มันมีให้วิจัยอะไรด้วยก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ของมันเลยอันนี้อะไรอะ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเราเลือกทางไปลุยกันเลยดีกว่า เป็นที่เหลือค่อยคิด ค่อยมาศึกษาไหม เอาอะไรดีวะเอาอังกฤษแล้วกันนะคันมันใหญ่สุดละ เอ้ยไม่เอาเอาเมกะนี่ เราเน้นเล็กฮะเน้นหลบ เปล่า แล้วก็ไปยังไงเมื่อวานมันมีอะไรให้บ้างปืน 20 มิลเนี่ยได้37 มิลนะ ความเสียหายเฉลี่ย12 12 30 33 6อุ้ยอันนี้เล็กเฮ้ยมันก็แรงดีอยู่แล้วนี่37 มิลเอ้ยเดี๋ยววันดิ อะไรเนี่ย อ๋อมีจอกงจอกเกาะโอ้ เครื่องยนต์นะ อ๋อนี่มันเพิ่มแรงม้า สายพาน อ๋อเพิ่มความเร็ว อันนี้อะไรวะระยะวิทยุ ผมก็ไม่รู้คืออะไรฮะ ก็ค่อยคิดแล้วกันแล้วมัน เล่นยังไงตรงไหนวะ การรบปกติ เริ่มสู้เอ้า อะไรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคลิกไปแล้วอะ เดี๋ยวมันเหมือนจะเป็นการ จัด ห้องให้ไปสู้อะ ออกแนวคล้ายๆฮอนหรือเปล่าเนี่ย กดไปเดี๋ยวมันจะ ยัดเข้าห้องสักห้องเลย มาลองดูด้วย รอนานจังวะ โอเคตอนนี้ก็มาแล้วเอาเชียอะไรเนี่ย ค่าเฮ้ยไม่เอา โอเคอะ มา จะเริ่มรบแล้ว ตื่นเต้นมาก ยิงคนจริงๆเนี่ย ยังไงบ้างวะเนี่ย เหมือนว่าบอกให้ยึดฐานที่มั่นหรือไม่ก็ทำลายข้าศึกให้หมดนะโอ้โหแมปใหญ่เนี่ย เลย ไปทางไหนวะตามแผนที่อันนี้คือธงเรา ทางโน้น อาจจะมีกระตุกบ้างนะ เกม ไปด้วยเล่นไปด้วย อะไรวะ อะไรอะใช่เริ่มยิงกันแล้วอะ แม่ง ไหนวะ ไหนวะ โอ้โห ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย รู้สึกอยู่ไหนอะ ออกแนวบังคับยากไปหน่อย เอ้า มันยิงอะไรวะโอ้ยเชี่ยจะโดนยิงแล้ว เอ๊ะ อยู่นู่นแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มันจะอยู่ตรงเนินอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่เห็นนะ เอาต้นไม้ แวบเอาเชี่ยเป่าโอ้ยเฮียอย่าโนเชี่ยอยู่ไหนวะ เอาสัตว์เอ้ย อ๋ออยู่นู่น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 ใช่ป่าวะ ยิงแม่งเลย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะ แม่งยิงไม่โดนเลยครับ เฮียอะไรเนี่ย โอ้ โหหมดผู้สังเกตการอ๋อ
ตีนตะขาบเราถูกยิง
เฮีย เอา อุ้ย อะไรอะ อะไรอ่ะ โหออกมาไม่ทันไรเลยยังไม่ได้ยิงใครด้วย ครับแล้วก็จบเพจสำหรับรอบเมื่อกี้ก็คือแพ้ครับ
โอ้ ตายแล้ว
แพ้คิดแต่คิดแตนเลย ยิงใครไม่ได้ด้วย เอาใหม่ อะไรไม่ได้มีรายงานโดยละเอียดด้วย ช่างแม่งไม่อ่าน มันนี้ให้เลือกกองพันรถถังการฝึกแบบที่โหมดรถถังอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เอาอะ เป็นหน่วยรบโอเคการรบปกติ อันนี้มีวิจัยอะไรขอดูสักหน่อยกันนะ มันต้องเสียตังค์ อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย กดเลย เฮ้ยกดใช้ไงอะ M2 Lite อะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่เป็นนะครับเอากดเริ่มสู้ไปกัน มาดูรอบนี้เชฟเป็นไงวะมา เอามาอีกรอบหนึ่งกัน แบบแม่งที่อะไรมาเนี่ยอันนี้ มันจะเป็นยึดธงเหมือนกันนะ โอ้โห อันนี้ออกแนวแบบ เมื่อกี้เราพลาดแล้วเราไม่รู้ทางแมปนะอันนี้ก็แมป เพิ่งเคยเล่นก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน ตามแผนที่ เดี๋ยวก่อน
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
เราใช้วิธีการ ไปทางอ้อมไปอีกทางนะ ตะเดินตะเดิน โอ้โหแม่งเริ่มยิงกันแล้วอะ อะไรวะ โอ้แม่ง กาดแหลกเลยอะ ส่องดูไกลๆอะเนี่ยเฮ้ยอ๋อ ขวาอีกแล้วกู ไม่พบเป้าหมายอะ เราอย่าเพิ่งรีบนะเราอย่าเพิ่งรีบ เหมือนว่าข้างบนจะเป็นจำนวนทีมเราทีมศัตรูนะ เพิ่งรีบอู้ยเหี้ยอะไรมันยิงไปไหนกันวะ อ้อมดีไหมเนี่ย เราไปอีกทางดีกว่า นี่ อ้อมไปตรงนู้นอู้อย่า ตกน้ำ นี่แม่ง มันเร็วที่สุดในแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเหมือนจะจ้องมาแล้ว จ้องไปหนึ่งตัวของทีมเรา ตายเถอะ ออกไม่ออก เอ้าตายไปอีกตัวแล้วอะไรวะ อีกฝั่งไม่จำนวนยังไม่ลดเลยนะเนี่ย เราทำการพิจารณาไปนะทำการอ้อมไป ซูมดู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  เสียวเหลือเกินเอ้าตายห่าอีกแล้ว โอ้ย่าเป็นพงเป็นกำบังมาด้วยเนี่ย อ๋อมันเหมือนมีองศาของปืนมันอยู่ ดูสิ ไม่พบเห็นเป้าหมายสักหน่อเดียว ว่า อืม โอ้เหมือนมีการยิงกันนะ ไหนวะ โอ้โห ทำไมทีมกูตายเยอะจังเล่า มึงเล่นกันดีๆดิวะ เอาเป็นพวกมือใหม่ไปได้ เอ๊ะอะไรแวบหรือเปล่า รู้สึกหลอนไอ้เป้าปืนตัวเองเลยไอ้แดงๆเนี่ย มันคลาสสิกทุกทีเลยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฉียดดากอุ้ย อุ้ยเฉียดไงดีวะ โผล่ไปมันยิงแน่ๆเลยมันรู้แล้วว่าอยู่ตรงเนี้ย โอ้มันไม่เห็นเลยอะ ไหนวะ อุ้ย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  no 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 มันจะอยู่ตรงนี้ อุ้ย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  no ไหนวะ อยู่ไหนอะ ไม่รู้อะ เชี่ย เลือดล้นหวบเลย ว้า รู้สึกแนวขวาเนี่ยจะเป็นเป้าใหญ่อะเรา นี่ดีกว่า เป้าเล็กๆหน่อย เอาด้านหน้าเข้า ด้านหน้าเข้าสู้ ว้า ว้า อู้ อุ้ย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 รู้เลยรู้เลยยิงกูแน่ๆยิงกูแน่ๆยิงกูแน่ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย แบบ หา location ไปก่อน อุ้ยรู้เลยอ่ะ รู้เลยอ่ะ ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ ไหนอ่ะ อู้เห็นแล้ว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 กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว ดัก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  ดัก ดัก ดักดักดักยิงเมงแตก
ข้าศึกถูกยิง
ยิงเมงแตกเอาเฮีย ยิงเมงแตก
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
โอ้โหโอ้โห movement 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 ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกเอาเฮีย ขุดดินเย็ดแม่ง
รีบหนีเร็วรถถังกำลังจะระเบิด
fuck เฮียอะไรวะ โอ้โห อัดไปต้องสองดอกแม่งไม่ตายยิงกูดอกเดียว ม่องเลย อะไรวะ โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงได้แล้วเนี่ยโอ้โหคันแรกเลยเนี่ยชื่ออะไรวะจำชื่อมันไม่ได้ โอ้โหเน่า เน่าในเบยเอ้ยเฮียนั่นตกน้ำ เอาเฮ้ยมันดำน้ำได้เหรอ เอาไอ้เฮียนี่ อะไรมันเนี้ย เอา ตายเพราะความโง่อะอันนี้ เอาอันนี้ซุ่มอู้ ลับๆในดงยา เชี่ยนี่แม่งจะไปไม่ออกมาที่โลกนี้วะไม่กลัวโดนต่องเหรอ อ๋อนี่ก็ทางรถผมอะ โหเมื่อกี้สาดยิงได้แล้วว่าโถ ไม่น่าเลย ปืนไม่แรงพออะ อ้าวมันมีกระสุน เอามันจะโดนยิงอะ ไปชากเอามันเอาไปชากเอามัน มีกระซุ่มอยู่อะ โอ้ตายแล้ว ดูรอบหน้าดีกว่าดิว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 ไม่แพ้แล้วครับเล่นสองตาแพ้สองตาเลยอ่ะไม่เป็นไร เอาไว้อีกขออีกรอบหนึ่ง ไหนดูซิ ก่อนอื่นผมว่าต้องเปลี่ยนรถถังดีกว่า เมื่อกี้มันผมว่าปืนมัน damage มันอาจจะต่ำไปแล้วไหนดูดิเนี่ยโห ไหน ระยะการมองเห็นก็โหน้อยด้วยอ่ะ โหนี่ ดูก่อน ความเร็วในการเลี้ยว อะไรเนี่ย งั้นก็ทำไมไม่มีระยะมองเห็นบอก ความเร็วสูงสุด DXC ความเร็วสูงสุดเอ้ยนี่เร็วกว่า อันนี้ออกกลางๆหน่อยปืนนี่ยังไงวะ ไม่รู้ว่าปืนยังไงอ่ะ โอ้อันนี้มันยิงเร็วนี่เอง ไม่เอาเรา เน้นยิงช้าแต่หนักๆอะ อะไรดีวะ นี่แล้วกัน แต่คันมันใหญ่เป็นเป้าอะ อันนี้ก็ได้อะ คันเล็กๆหน่อย มันมีเพิ่มกงเพิ่มเกาะไหมเนี่ย อ๋อเฮ้ย กดไงวิจัยอะ วิจัยไงอะต้องวิจัยกันเหรอ ของเยอรมันเนี่ย วิจัยไงอะ เฮ้ยกดวิจัยให้ วิจัยให้ นี่อะไรเนี่ย อะไรมันจำเป็นมากนะ อันนี้กันงานเดียวพอโอเค โหเสียตังค์นะ อ๋ออันนี้ดีกว่า ซื้อเลย นี่อะไรอ่ะ เอาไม่ขึ้นวะ อัตราการยิง 26หูแม่งยิงเร็วมากอะ อัตราการเจาะเกาะ อันนี้แม่งหนักอะ โอ้เริ่มสู้เลยกัน เอ๊ะเมื่อกี้ผมเริ่มรถถังเยอรมันไปใช่ไหม ช่างมันเถอะ ตรงนั้นแหละมา มันต้อง อยู่ที่รถถังด้วยแน่ๆเลย โอเคเอาใหม่ฮะเมื่อกี้แม่งอัดอยู่แม่งฮาร์ดดิสก์เสือกเต็มโอ้โหเซ็งเลยฮะ เมื่อกี้มันเก็บไปได้คันหนึ่งด้วยโอ้โหอัดไม่ทัน รอบเมื่อกี้ใช้รถถังเยอรมันเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในการลบซะงั้นกดออกมาก่อนนะ เรามาเปลี่ยนดีกว่าไหนวะนี่ เราจะมาลองใช้รถถังของอังกฤษกันดูนะ แม่งคันยังใหญ่อ่ะ โหเปาเบอร์เริ่มเงี้ย มาดูถ้าแจ่มวะ จก C R H P อันอื่นอ่ะเป็นไงวะ23 38แล้วเนี่ย อู้38 63เลยอ่ะนี่ลองแบ่งกระสุนนะ AP กับ HP มาลองดูเลย เริ่มสู้แม่ง มา เริ่มมันอีกสักรอบ
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ตอนนี้คันเบลเริ่มมาทางอังกฤษเราจะชนไหม แมปอะไรอีกวะเนี่ย อุ้ย มา ต้องไปทางไหนวะ เพื่อนที่ช้าด้วย คันก็ใหญ่มันเป้ามันเริ่ม โอ้ ว่า ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจออู้ป้อมหันลงวันนี้ไม่ได้แล้วว่า อู้ยังไงคัน อยู่นี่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  มันแหลกเลย ยิงเผื่อระยะไปหน่อยไหมเนี่ยโอ้ยเฮีย ดัด โดนด้วยอ่ะ โอ้ยอยู่ที่สูงใช่ว่าจะดีอะเนี่ย ไม่ อะไรวะ อุ้ยแม่งแหลกว่ะ แหลกแม่งปิงแม่งพุ่งตั้ง เกือบ100อ่ะ เราก็ขยับอ่ะเดี๋ยวเป้าบาน อุ้ยบานอ่ะ ไป เปลี่ยนมาใช้กระสุน HE ด้วย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใจหมด เอ้าเหี้ยแม่งกูนึกว่าหิน ตายเลยโอ้ ไหนวะ เอาดองไปแล้วเหรอ นี่ครับด้วยความ รักเพื่อนเราเอาเพื่อนไปกำบังไว้ เอาเหี้ยค้างค้างค้าง ไปแล้ว คนนำไปอย่างงี้โหเราก็ตามเนี่ย ไม่ได้เข้าทันนะ พอมันกำลังนัวยิงกับคันข้างหน้าอยู่เราก็ปึ๊บเข้าไปอัดซ้ำได้ชัวร์ แบบนี้โห รอให้เขายิงกันรอมันให้มันใกล้พังแล้วก็รอร้านก็ได้ แต่ โอ้แม่ง สัตว์แม่งไปตาย3 คันแล้วเนี่ย โอ้ ดู ช่องนี้ดูถ้าจะไม่ปลอดภัยเราถอยก่อน ถอยหลังแม่งช้าจังวะ มีมั้งไหม เอาเฮียนี่ถอยมาแล้ว ดูให้เป็นซากที่เหลือเพื่อน วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเหลือ 10% เหลือ 10% ไปลาดไปลาดเอา ดับไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน 6% โอ้โหไปลาดเอาแม่งดับไปแล้ว แม่งกระตุกจังวะ โอ้ของอะไรต้องปรับกราฟิกให้ต่ำกว่านี้มั้งเนี่ย เฮ้ยอยู่ข้างหลัง อะไรวะอยู่ข้างล่างเหรอ กระตุกอะ ไม่มีเคลื่อนไหวใดๆ โอ้ยเหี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 ้ยเอาพลาดละมึงมึงพลาดมึงพลาดโอ้มึงพลาดมึงมาจุกกระสุนเร็วจังวะโอ้โห เย็ดเย็ดยิงโดน โอ้สุดยอดโอ้โห โอ้แต่แม่งเลือดลดไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ไหนดูวะมันมีด้วยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวมีหายว่ะ เฮ้ยตอนนี้หูฝั่งเรา ยิงเยอะกว่าเนี่ยเฮ้ยไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหป้อม ขันลงตอนนี้ไม่ได้อะ เอาไปซ้ำเอาไปซ้ำพังไปแล้วโอ้อยู่นู่นแม่งไกลเว้ย ไกลเว้ยกี่เมตรวะเนี่ย เอาพังไปแล้ว โอ้รอบนี้แม่ง โอ้โอกาสชนะลำไร เอ๊ะโอกาสชนะลำไรเนี่ย โดนอีกคันนะเนี่ย อยู่ไหนวะ ไหนวะ ไม่เห็นนะ เฮ้ยโอ้ยเหลือที่ 6% โอ้นี่เข้าไปยิงนัดเดียวจอดเลยเนี่ยอุ้ยพังแล้วไปวาลานไม่ทัน พังแย่ เฮ้ยไม่ต้อง 100% ไกลอย่างวะ เอายิงมั่วซั่วไม่ได้ครับเปิดกระสุนนะเนี่ยเย้โอ้โหชนะครั้งแรกตั้งแต่เล่นมา โอ้โหสุดยอดนี่มาดู มีรายงานโดยละเอียดด้วยโอ้โหไหนดูดิ ศูนย์เข้าเป้าส่วนจำนวนยิง2ครับ เข้าเป้า1โอ้โห ยอด ไหนดูดิ นี่ตีการลบอะ เขาลบการลบ4ครั้งนะแพ้ไป2อะชนะ1เมื่อกี้เลยโหรอดจากการลบ1โอ้โห นี่ครับยิงได้ไป2คันนะวันนี้ โอ้ย เฮ้ยถือว่าใช้ได้สำหรับมือใหม่อะเนี่ย มา สุดยอดจริงเชียว โอเคอะเดี๋ยวค่อยไปเล่นใหม่หาคนเทรนหาไปดูคลิปการเล่นเป็นแนวทางแล้วหน่อยพอแค่นี้ก่อน ยังไปทำงานต่อดีกว่า